สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
ครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดิฉันนางสาวธนพรผู้ใช้แสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะ ก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิสิลดลงกับมีลมแรงค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีเมฆที่ปกคลุมอยู่เป็นบางส่วน คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิก็สิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของยอดภูค่ะก็มีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน